นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ อิโตปรังสักจังธัมโมโสตโพติ ญาติโยมทุกคน พุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งพระภิกษุสามเณร และอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่ได้มาร่วม ในงานพิธีวันนี้ วันนี้เป็นวันหนึ่งซึ่ง อาตมา ได้มา พบ กับญาติโยมทั้งหลาย มี ท่านพระครู เจ้าคณะอำเภอ เป็นประธาน ดังนั้นการมาที่นี่ มีประโยชน์เพื่อประโยชน์ ตนและประโยชน์บุคคลอื่น เสมอไป สถานที่นี้อาตมาก็ได้พยายามมาบ่อย ครั้ง เพราะว่า สถานที่นี่มาแล้วสบายใจ ทำไมมันถึงสบายใจ สบายใจเพราะว่า มีครูบาอาจารย์ อยู่ในสถานที่นี้ มีท่านเจ้าคณะอำเภอเป็นต้น มีความเห็นพร้อมเพรียง ในการประพฤติปฏิบัติ ในทางพุทธศาสนา เมื่อมาที่นี่ก็สบายใจ จะพูดอะไรก็ง่ายจะพูดอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าโน้มจิตใจมาในเส้นทางอันเดียวกันแล้วถึงแม้ว่าท่านพระครู ท่านจะเป็นผู้ปฏิบัติจิต คณะสงฆ์โดยเฉพาะก็จริง แต่ว่า ยังมีผลสะท้อนมาถึงผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในป่าด้วย ให้ความสะดวกสบาย ดังนั้นอาตมาถึงว่ามาที่นี่เนี่ยมันสบายใจ มันสบายใจคือมันรู้เรื่องอะไรกันได้หลายอย่าง ไม่มีอะไร อันนี้เฉพาะที่นี่ที่อื่นนั้นลำบาก ที่อื่นยังลำบาก เพราะว่าพุทธบริษัทเราทั้งหลายนั้นทั้งพระหรือเณรหรืออุบาสกอุบาสิกา พอเพียงแต่ว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาเป็นพุทธบริษัทแต่ยังไม่ยอมรับความจริง ซึ่งซึ่งพวกเราทั้งหลายหันหน้าเข้ามากราบพระไหว้พระบวชในพระพุทธศาสนา แล้วก็จริง แต่ยังไม่ยอมรับความจริง ในด้านพุทธศาสนาเนี่ยมันมีมาก ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ก็เป็นภัย เป็นภัยต่อ ผู้ประกาศพุทธศาสนานี้ ฉะนั้นที่นี่ไม่มีอะไร แม้ถึงท่านพระครูท่านก็ มีโอกาสก็ไปเยี่ยมวัดประพงบ่อย ได้พูดอะไรกันได้อย่างก็เรียกว่าท่านยอมรับ จึงเป็นที่สบายใจ มาก สถานที่นี่ที่ได้มาตั้งอยู่ที่นี่ก็เพราะท่าน อืมก็เพราะท่าน เป็นประมุขประธาน องค์หนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้ก็จึงขอ อนุญาต ญาติโยมทั้งหลาย จะขอพูดไปตาม ความจริง เทศไปตามความรู้สึก เทศไปตามความรู้สึกเพราะว่า